The Hmong Crypto nhớ rong trái trồng phim sau đời ạ, nó nó cũng cũng cá cho bé là update khao crypto รายวันโดยเลยthế này ạ. Gia đình đại chỉ cho nó cá ติดตามกูไปที่รีอยู่ชีป้องเข้า crypto มูโอเคนะมอนกูมัวเข้ารงอไปคอโอเคนะยะเราไปมูใช้ใช้มัวได้ชีจังจังนะยะ นูนอ Fear and Greed Index กูยอชาจะออนมอยอชาจะอีนะยะกูยอถึงยอดค่า Greed นะโอเคไปเราปีนเดตลาดโดยรวมนะยะ Crypto Bubble ที่จนเขาได้ปอนนนะยะภายในวันนะยะกูมัวจออพัมแรงๆยุ่นจัวเนาะดาวลูกที่ไหนยะอ๋อดูลินดาวกูมัวจอติดลมหมูมินจีมินจีหลับออเปเปอร์เซ็นต์นะยะเรียนฟาดคอยนั่นกูจึงพุ่งที่ไหนยะชาเปอร์เซ็นต์กูอยากจึงโอเคกันนะยะเอดาเตนอเวอร์โชเรียน เอ ไอ นะที่จออเรียน Dogecoin เนาะเตนอจึงพัมหลอมินจีมินจียะรู้ว่า chúa sắp lên nó này ya ya lu K A I A này ya พัมลอหนึ่งกับ E จุดยี่อยู่ละหนึ่งกับเปอร์เซ็นต์นะยะรู้เนาะยาเรียนโปรเจกต์ยอดเตาชาเอเชียตะวันออกนะยะซีรีส์ตัวหลักๆย่อเกาหลีใต้เทียญี่ปุ่นนะยะนี่เป้าเตียเจนอรัฐบาลเกาหลีใต้หนึ่งกะลอนะยะที่เรียกว่าเจ้า crypto ยอดเตาชาเกาหลีใต้นอนหนึ่งร้อนแรงกันเก่าเลยนะโอเคพัมละหนึ่งเปอร์เซ็นต์กันนะนี่ยัยรู้ว่าโซนอพัมรงของนยะยอดเตาเตเชเกาหลีใต้เจนอนะโอเค เจ ที โอ เนาะเต้นอกูพัมหล่อมีจื้อมีจีนะยะขอไปยพลาดจิตเตาเลยยะมอนอยมอหัวตัวเลข ซี พี ไอ หนึ่งเตลอนะยะหนึ่งกูเตลอเลยยะหนึ่งกูหาเตลอไปชาคาดการณ์นะยะยะอจุดเปล่าเปอร์เซ็นต์นะแต่ชินกูเชื่อดูเราตลอดแต่ชินกูยังขอรงนะยะอจุดเปล่าเปอร์เซ็นต์กูยังต่ำกว่าคาดการณ์กูอยู่ส่งผลโดยตรงเจ้าจอสินทรัพย์เสี่ยงนะเทียนึงก็อยู่มั่วผลอ๋อเจ้าการตัดสินใจดเฟดเจ้าหนูวันที่เก่าเจียวอยู่เราจนเทียโอเคหลังจากว่าสหรัฐอเมริกาเทียจีนเตาเจรจาเนาะเจ้าลอนดอนเตาออสนู้นอยะผลกูเตอรอนะยะทรัมป์กูตาเตียเดี๋ยวเนาะเจ้าเราเนาะยะเราเจ้าได้เฉยชวนนอนหนึ่งหมูเตารองนะนะแต่ชินอเจชัวจอนเดขั้นตอนอัวอยู่เสนอเจ้าสีจิ้นผิงเทียมทรัมป์เกิดตัดสินหรือซึ่งนั่นนะยะนึกว่าเขาอวดรงกันเก่านะยะนึกว่าให้จอนเดเตยัวภาษีทั่วไปเจ้าเจ้าที่เฉยชัวนะยะที่หันมวยเขาเข้าเกี่ยวกับจอนเจ้าจอนักศึกษาจีนอวหนึ่งตัวกันดาวเจ้าที่อเมริกาอวนุอีมัวตั้งหมังมิจิมิจีดาวเจนอทรัมป์กูหาเตาผ่อนคลายเจ้าจอนักศึกษาที่ยะนึกว่าเขารงนะทรัมป์นึกว่าเตาเตียนิยเก็บภาษีสินค้าชัวยอชี้เจ้าชี้เปอร์เซ็นต์นะนะ tariff นะยะหอชัวกูหาอยู่เก็บภาษีสหรัฐยอเก้าเปอร์เซ็นต์นะกูยะเขาว่ารงกันเก่านะยะ Ok, qhov no kuj yog ข่าวใหญ่ข่าวดัง na yom, kuj yog qhov khauj nrov thiab khauj loj kawg nkaus na. Tam sim no yom, tau muaj การ tokenize U S Treasury los sis yog คงคลัง ntawm สหรัฐอเมริกา coj mus ua token lawm na yom. Nws kuj muaj การ tokenize พันธบัตรรัฐบาล U S los sis พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา coj los ua token nyob rau hauv X R P Ledger lawm na yom. Nws lub liam yom, lub liam uas U S Treasury no yom, nws kuj muaj lub npe hais tias O U S G no na yom, nws yog nyob rau tom lub บริษัท Ondo Finance yog tus tawm lub liam no na yom, tab sis tawm nyob rau saum X R P Ledger Chain na. Lub กองทุน uas nws yuav los หนุนหลัง los sis yog cov สินทรัพย์หนุนหลัง back ntawm lub token no los sis yog lub token พันธบัตรรัฐบาล no nws yog lub กองทุน Build ntawm BlackRock na yom, nws yog BlackRock lub กองทุน Build no na. Qhov no kuj yog qhov khauj loj thiab yog khauj uas zoo kawg nkaus na yom. Kuj yuav muaj phom rau Ondo Finance los sis lub liam Ondo thiab kuj ho yuav muaj phom rau X R P na yom. Kuj yog qhov uas zoo kawg nkaus nyob rau tam sim no na yom. Nej yeej pom tau tias ob peb hnub dhau los ntawd los sis lub hli tag los ntawd, lub tsib hlis ntuj ntawd, teb chaws Dubai los sis สหรัฐอเมริกา nws tau muab nws cov อสังหาริมทรัพย์ tokenize ua token nyob rau saum X R P Ledger na kuj yog tom กระแส zoo kawg nkaus kuj ho tau muaj mus li ntawm plaub puas lab liam dollar สหรัฐ nkaus thiab na. Zaum no kuj ho los txog rau tas ntawm U S Treasury los sis yog พันธบัตรรัฐบาล no lawm na. Qhov no kuj yog muaj khauj ua ntu zus los tias lawv yuav muab cov สินทรัพย์จริง los sis yog real world asset no coj tokenize mus ua token thiab nws yuav เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายใน เจ็ด วัน nkaus no na yom. Nws tsis zoo li yav tag los uas เปิดจันทร์หาศุกร์ thiab muaj sij hawm pib thaum tsaus ntuj ntawd tsis zoo li ntawd na yom. Zaum no los nyob rau โลก cryptocurrency lawm, ờ nws สามารถดำเนินการ mus tau nees nkaum plaub xuab moos xya hnub nkaus lawm na yom. Tab sis ntawm lub liam O U S G no nws tseem muaj qhov จำกัด hais tias yuav tsum tau siv lub liam R L U S D los sis yog stablecoin ntawm Ripple coj los mus yuav xwb thiaj li tau no na. Tom ntej no tej zaum yuav muaj การพัฒนา mus rau lwm lwm yam ntxiv thiab na. Ok, qhov no kuj yog qhov khauj uas loj kawg nkaus yom. Nej yuav tsum tau จับตา ntsia lub liam Ondo thiab X R P nkawd tej zaum yuav muaj phom โดยตรง rau ob lub liam no na. Ok, ib qho txuas ntxiv yom, qhov no kuj ho พลาด tsis tau na yom. Qhov no kuj yog daim ร่างกฎหมาย Clarity Act na yom, daim ร่างกฎหมาย no yog daim ร่างกฎหมาย uas yuav los qhia tau hais tias cov crypto lub liam twg yog security yom, lub liam twg tsis yog security yom. Txhais tau tias lub liam twg nws yog หลักทรัพย์ ho lub liam twg tsis yog หลักทรัพย์ na yom. Ok, yog daim ร่างกฎหมาย no nws ผ่าน lawm na, nws ผ่าน hauv lub สภาผู้แทนราษฎร lawm na yom. Tshuav ob lub สภา lawm xwb, ib lub สภาล่าง สภาบน lawm xwb yom. Qhov no kuj yog อผ่านเฮาสภาผู้แทนราษฎรละอยากคะแนนยอไปเจ้าออตอเก่าจั่วโหวตนะดูร่างกฎหมายนอซิริต่อให้ตัวเน่นได้อย่างนี้ยแต่ร่างกฎหมายอวยเราชี้ขาดให้เตียรู้เรียนตื้อยอ security รู้เรียนตื้อชี้ยอ security นะยะยอเตียได้ร่างกฎหมายนอหนึ่งผ่านที่เตียนะยะตอนเด่นนออ๋ออยู่อดตอนนี้ปอให้เตียเนี่ยเราเสาจอแพลตฟอร์มนะชีจะ exchange trade cryptocurrency นะยะนี่ยมั่วเคลียร์ตอนได้รู้หน้ากระดานหรือหน้าเหรียญให้เตียรู้เหรียญนะยอ security ฮะรู้นอเชีย security เลยนอนะยะ นึกกูอยู่เมื่อผลโดยตรงมูเจ้าจอราคาเหรียญนะวิธีขอเตียยอจอตื้อยอ security นอนนึกกูอยู่มั่วกันกำกับดูแลดาวเสร็จเทียนอนะแต่เชียเดี๋ยวร่างกฎหมายนอนเตอรอเลยอยากเคลียร์เตาเตีย เอ็กซ์ อาร์ พี จียอ security นอนกูอยู่มั่วผลรงเจ้า เอ็กซ์ อาร์ พี เทียนะวิธีขอเตีย เอ็กซ์ อาร์ พี นึต่อสู้คดีเราตอนเตาหรือชงนอเลยอยากตีติ๊กคอนงเกาซื้อยอเตียเดี๋ยวร่างกฎหมายนอนเตอรอเตียกูยขอรงเจ้า เอ็กซ์ อาร์ พี เทียแต่ชีนี่ยมั่วผลเจ้าเลยหรือรู้เรียนวงกว้างเมื่อผลกระทบนะอย่าไปอยู่เตาละมาระวังใช้ส่วนจมูกเทียนะ โอเคจนจีเลยอ่ะเดี๋ยวน้อยย่อบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นนะอ่ะนึกว่าเตาอยู่ Bitcoin เทียอ่ารูปบริษัท Remis Point นะอ่ะนึกว่าเตาอยู่ Bitcoin นู้นน้อยย่อชิเจ้า บี ที ซี นะอ่ะมูลค่าย่อชาปัวจั่วเจ้าเปจุดจั่วล้านเยนนะเนี่ยเยนนะเนี่ยอ๋อญี่ปุ่นนะอ่ะ แต่ฉันรู้บริษัทนอนถือของ Bitcoin ตั้งทอยย่อจั่วปัวหนึ่งกับชี บี ที ซี เกานะอ่ะโอเคจากบริษัทยอดใช้ญี่ปุ่นเนาะกู้มั่วกันเริ่มเก็บ Bitcoin เดี๋ยวนี้นะยะกูยังขอบวจงเก่านั่นนะสำหรับ Bitcoin อ่ะส่วนจีนเรากูยอเตชาวยูเครนนะยะยูเครนกูเขาเตาเตาได้ร่างกฎหมายว่าอยู่เจ้า บี ที ซี เนาะเจ้าหมู่อัวกองทุนสำรองนะยะ strategic reserve นะยะหนึ่งกูอยากรู้อ๋อกองทุนสำรองเชิงกลยุทธ์นะยะหนึ่งกูอยากรู้อ๋อยงอยากเลยเตชาวอเมริกานะยะ รงยาอนุอีทาวลอนดอยอทรัมป์เตาเซนได้ร่างกฎหมาย strategic บี ที ซี Reserve นอแต่รอนะยะยูเครนก็อยู่เดินตามเกียงเก่านะเป็นข้อตอนใช้จีมูใช้ในปุยพานะยะยาพานกูยาเขาวัวรงกันเก่าท่านยะยูเครนนอหนูกูม่วนดาวมื่น บี ที ซี เก่งเก่าเลยท่านะส่วนจีนเรากูจะก็ยา เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วยเลยเทียยะโดยนอนะยะนี่ยาอ๋อโรเบิร์ตคิยอสกิยะเจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะยะนึกว่าเตาหายเตียยาที่ก็ถืออีผารู้ เอ็กซ์ อาร์ พี เสียนึกว่าอยู่เราก็ยออีตู้อัวมั่งคั่งและชียร่ำรวยเนี่ยเราก็เฉยนึงเตาเนาะนะนึกเตาหาลินดาวยะอ๋อความหมายกูยอใช้เตาเตียแต่เรา เอ็กซ์ อาร์ พี เนาะหนึ่งอยู่เปลี่ยนชีวิตแต่ก็เรากูเป็นไปเตานะยะแต่สุดท้ายกูยอการคาดการณ์และเชื่อมุมมองส่วนตัวดโรเบิร์ตซีโรเบิร์ตคิยอสกิเสียนะยะไปกูหาอ๋ออยู่เตาหล่อใช้เขาจังเทียนะ ส่วนจีน่าลอยนึกว่าอยากเข้าลองแต่ เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ Spot นะยะนึกว่าเตาหเตีย เอส อี ซี ละชียกลตเนาะหรือมั่วการพิจารณา เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ ดัก Franklin นะยะ Franklin ลูกกองทุน Franklin Templeton นอนหรือยาลูว่ายื่นลูกกองทุนนอนได้รอแล้วนะหรือซ่อเส้นตายละชียซ่อเส้นกำหนดการพิจารณาอนุมัติ เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ Spot นะยะยายอดเจ้านู้นที่เก่าชารู้เจ้าลินดูเนาะสนะยะชัวยาลินดเจ้านุ่งต่อแน่นอนจีสนะยะจะไปอยู่ต่อเป้าหเตียใช้ เอส อี ซี นั่นนึกว่าอนุมัติลูกกองทุนนอเจ้า Franklin นะนะไปกูหาตอนจีมูเทียใช้หนึ่งอยู่ขยายจีมูเราชียหนึ่งอยู่อนุมัตินะนะ โอเคนู่นนอได้ยะนึกกูมวยเข้าเข้าอ่าดอกกันเก่ายอดเจ้านู่นนอเทียสลียาอีริกยะอีริกบอชูนันนะยะอีริกบอชูนันนะนี่ยาอีตุนักเชี่ยวชาญด้าน อี ที เอฟ เกานะอ๋อในเต้าทำนาย Bitcoin อี ที เอฟ เทีย Ethereum อี ที เอฟ เท่ารอแล้วนะยะนี่เต้าเคยทำนายเตียอ๋อ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นั่นนี่อยู่อนุมัติยอดเราลุลีเนาะนะหรอกูอนุมัตินี่เต้าให้เตียอ๋อกองทุน อี ที เอฟ ดาว Ethereum อยู่เต้าอนุมัติยอดเราลุลีเนาะเรากูอนุมัตินะเจนอนึกูฮอลอทำนายจอนดจอ อี ที เอฟ ยะจอ Spot อี ที เอฟ เท่าลออัวแล้วเตายื่นเจเจียเตาดาวลุลีเท่าลอนอละนะยะเริ่มต้นลอนเดลุเรียนไลท์คอยนะยะจอกองทุนออนหนึ่งยื่นขอ Litecoin Spot อี ที เอฟ นะยะกูมัวสิริยา Canary Grayscale เทียคอยแชร์ก็นะมัวไปลูกกองทุนยะหนึ่งยื่นเท่ารู้วันที่เก่าเจ้ารู้อีหลินดูออเซนกับชีทลอนดาว deadline เลยชียเจ้าเส้นกำหนดการอนุมัติเลยชีเส้นกำหนดการพิจารณาย่อสิ้นสุดเจ้าในวันที่อ้อลูกเก่าลินดูออฟหนึ่งกับชีนั่นนะส่วนจีรอย่อรู้เหรียญโซลนายะจอกองทุนหนึ่งยื่นกู้ยอ Grayscale Vent เจ็ดสิบเอ็ด Share Canary Bitwise Franklin เทีย Riti กูมัวยาชาลูกกองทุนกันนะยะแล้วเต้ายื่นเท่าวันที่หนึ่งกับเปล่าลุยอีหลินดูออเชียนกับชีทลอนดาว deadline ยอดเรานวันที่เก่าลูกเก่าลีออเชียนกับชีนอนนะเปอร์เซ็นต์การผ่านย่อจวดเจ้าเปอร์เซ็นต์เก่านะยะเชียงกันเก่านะยะส่วนจีรอย่อ เอ็กซ์ อาร์ พี นะยะจอกองทุนยื่นขอย่อ Grayscale Bitwise Canary ยี่สิบเอ็ด Share Wisdom Tree CoinShare เทีย Franklin ขณะยารวมจอกองทุนยอดเขาออสหรัฐซึ่งในยะเชิญชวนจออยอดเราจะได้เชิญสีนะซีรียออบราซิลเทียแคนาดาแน่นอนกู้มั่วหลักเท่านั้นยะจะได้คุณติดตามเข้าทลอซิยะลุกองทุน เอ็กซ์ อาร์ พี Spot อี ที เอฟ นอนกูหาต่ออนุมัติยอดจอที่ชาวบราซิลแล้วนะยะจอนอยอโดยเฉพาะยอดจอสหรัฐซึ่งนะยะนึกว่ามั่วยออชาลูกองทุนนยื่นขอ เอ็กซ์ อาร์ พี นะยะตื้อยื่นขอเท่าวันที่พระเจ้ารู้อีหลินดูออเชียนกชีทลอนได้แล้ว deadline ย่อเก้าเจ้าในวันที่เก้าชาลูเก้าลินดูออเชียนกชีนนะเปอร์เซ็นต์การผ่านยะย่อยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์กันนะ Dogecoin อ่ะหนึ่งกูมัวยอ Grayscale Bitwise ยี่สิบเอ็ด share หนึ่งยื่นเถาวันที่เจ้าอีลูกอีหลินดูเอาเช่นกับชีทอลอนดาว deadline ยอวันที่เก่าชาลูกเก่าลินดูเอาเช่นกับชีนอเทียเปอร์เซ็นต์การผ่านย่อยี่เจ้าเปอร์เซ็นต์เก่าเทียนะเช็คกันเก่าลี Cardano นชีย่อเอดาย่ะรู้เรียนเอดานะกูมัว Grayscale ยื่นย่ะยื่นเถาวันที่เก่าลูกออลินดูเอาเช่นกับชีทอลอนดาว deadline เกิดเจ้าในวันที่หนึ่งกับเป้ลูกเก่าลินดูเอาเช่นกับชีเนาะเปอร์เซ็นต์การผ่านย่อชาจุดเปอร์เซ็นต์ Polkadot กูมัวย่อ Grayscale จะไม่ตานแชร์ยื่นเถาวันที่เก่าชีลูกออลินดูเอาเช่นกับชีทอลอนดาวเกิดเจ้าในวันที่ยี่ลูกเก่าอีหลีชาวเช่นกับชีเนาะเปอร์เซ็นต์การผ่านย่อชาจุดเปอร์เซ็นต์เฮดบาร์และชียอเฮโดรายะกูมัวจอกองทุนยื่นย่อ Canary Grayscale ยื่นเถาในวันที่หนึ่งกับเปล่าลูกออลินดูเอาเช่นกับชีทอลอยะ deadline เกิดเจ้าในวันที่เก่าอีลูกเก่าอีหลินดูเอาเช่นกับชีเนาะเปอร์เซ็นต์การผ่านย่อยี่เจ้าเปอร์เซ็นต์เก่าเท่านะเชียกันเกาหลี Avalanche อ่ะ Avalanche และชียเอเวกรู้เรียนเอเวกนะเจ้ากองทุนนี้ยื่นขอกู้มั่วสลียอ Grayscale เทียเวนยื่นเท่าในวันที่หนึ่งกับยี่ลูกเป้หลินตู้เอาเช่นกับชีทอลอนเดอ deadline เกิดเจ้าในวันที่เก่าอ้อลูกเก่าอ้อหลินตู้เอาเช่นกับชีเนาะเปอร์เซ็นต์การผ่านย่อชาจุดเปอร์เซ็นต์เก่าเท่านะเรียนสวยอ่ะนึกว่าย่อ Canary ย่อตัวยื่นเนี่ยยื่นเท่าในวันที่ยี่ลูกเปล่าหลินตู้ทอลอนเดอซื้อ deadline กูย้อนจวันที่หนึ่งกับอีลูกเก่าอ้อหลินตู้ย้อนจออเช่นกับชีนอเทียอ่ะเปอร์เซ็นต์การผ่านย่อเจ้าเจ้าเปอร์เซ็นต์เก่าเท่านะกูอยากเช็คกันเก่าเรียนทอนแล้วเรียน ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยกูมัวกองทุนยื่นย่อ Canary เท่านะย่อยื่นเท่าในวันที่เก่าอ้อลูกชีหลินตู้ทอลอนเดอ deadline เกิดจอนู่นที่เก่าเป้ลูกอีหลินที่ออเช่นกับเจ้านะย่ะเปอร์เซ็นต์การผ่านจุดชีเตาอ่อวิเคราะห์แต่รอนะยี่เขาตีอยู่ขอยื่นเท่าลูกชีหลินตู้เราซื้อย่ะโอเคจอเนาะกูอยากจอเหรียญย่อยอัวไหลเตายื่นเทียมั่วเส้นกำหนดพิจารณาอนุมัติ อี ที เอฟ nhớ trâu sông nó nè bây cô học tỏ sai gì mù xây họ cho thảo lúc sáng đó hiểu rồi đi chả nè ya chúa ít con gì nè ya chúa ít con gì khó nó nè ya khó nó ya lú của công thun รวมนะชียกองทุนอ่อมั่วจอเหรียญ crypto ดำดาวรู้เจ้าหล่อชินจีโอเคโออีปอนะยะว่า อี ที เอฟ เทียใช้ตั้งให้เตรียมมั่ว Litecoin Solana เอ็กซ์ อาร์ พี Ethereum Dogecoin อุนอสยาเจ้าหล่อมัดรวมโอเคnhớ cho họ ít po này ạ ไว้ตู index หรือชีไว้ตูดัชนีnhớ cho họ โอเคลูกกองทุนอ๋อ crypto รวมนะยะกูมั่วจอกองทุนยื่นขอย่อ Grayscale Bitwise Hashdex เทีย Franklin ยื่นนะยะเราได้ยื่นเท่าในวันที่เก่าชี้ลูกเก่าลินดูออสเชียนกับเปล่าเท่านั้นนะ deadline อ่ะหนึ่งกูย่อเกิดเจ้าในวันที่ออรู้ชาลินดูนะสินะที่อยู่แล้วเนาะนะเปอร์เซ็นต์การผ่านย่อจวดเจ้าเปอร์เซ็นต์ก็นะยะ โอเคนี่ปอเตาเตียรุ่นนอยออเดดไลน์สู้เกิดวันเตชเปิดยอดรู้ชาลีเนาะซื้ออยากเปอร์เซ็นต์กำพันยอดจ่อเปอร์เซ็นต์สมมติให้เตียย่อรู้กองทุนรวมนอหนึ่งอนุมัติจะอยู่ว่าเจ้าจ่อเขาก้านอหนึ่งมัวโอกาสอนุมัติต่ำๆกันไปนะหนึ่งกูเยอะเขาหัวรงกันเก่าเท่านะย่อให้เตียรู้นออนุมัติเจเจ้าก้านอเจชิตาถาเจริยแน่นอนให้เตียอยู่จู่อนุมัติซื้อโอเคราคา Bitcoin อ่ะหนึ่งกูหาจึงย่อเหนืออีแสนนะยะแต่ฉันย่อต่ออีแสนจั่วผานู่นนกูหาวิ่งเดขอบเขตเมเมเนาะซื้อยะข่าว CPI กูฉีกระทบดาวไปเจอเจ้า บี ที ซี เทียแต่ฉันเอ็ม เอส ดี นี่กูมั่วสัญญาณก็ได้คอร์สมันจีเนาะของเรานะอ๋อ เอ็ม เอส ดี นี่กูมั่วการปรากฏแท่งเขียวๆออแท่งนออย่างชัดเจนเนาะดอกนอนะยะโอเคไปกูหาต่อใช้จีมูใช้หนึ่งปัวสามารถว่า all time high โดยอีช่องจี Ethereum นะ Ethereum จะนอกูหาหล่อย่อเจ้าจุดวิ่งเจ้าขอบเขตแนวต้านนะยะไปกูหาตอนเจียใช้หนึ่งสามารถทะลุแนวต้านนอมูลเสาเยอะเตียสามารถทะลุแนวต้านมูลเสาเจหนึ่งอยู่ว่าเจ้าลุชหักดัก อี ที เอช Ethereum แล้วนะแต่ฉันเอ็ม เอส ดี แล้วกูปรากฏแท่งเขียวๆอีแท่งยอดดอกของเราเลยนะยะกูเยอะเขาอวยจงกันกับเจ้า Ethereum นะถ้าจะ เอ็กซ์ อาร์ พี เลยไปก็เราใช้ เอ็กซ์ อาร์ พี ราคาใช้เนื้ออยู่ตรงนี้จ้ายะโอเคส่วนเอาเป็นหุ้นทลอนได้ยะกูหันเจจะจะ Bitcoin เทีย Ethereum หล่อหล่อจ้าแต่ฉันยอดดอกเขตนอนนะยะแต่ฉันกูย่อราคายะอ๋อจุดเปอีดอลลาร์สหรัฐนะยะเมื่อหายเจหนึ่งกูยังรู้เรียนว่าแข็งแกร่งกันก่อนยอดเจ้าส่วงนอนนะนี่จะสามารถอ่อไปชะออดอลลาร์จะหาเต่านะยะจนนอที่ยังยืนเหนือออดอลลาร์เจหมูซะนะแต่ฉันสัญญาณ เอ็ม เอส ดี ของเราเนี่ยกูปรากฏแท่งเขียวๆนะยะโอเคไปก็ต่อใช้จีมูใช้อ๋อจากเข้าทลอนได้เนื้อปัวมั่วผลกระทบเจ้าราคาเหรียญดาวใจลิจายะไปก็เราปิดเข้าเจ้า อี ที เอฟ นุ่นนอ Bitcoin Spot ETF ยะกูหายามัว ไอ บิท หรือชี iShares Bitcoin Trust ดับ BlackRock กูเตาอยู่ว่ายาไปปัวไปเจ้าเจ้าจุดชาล้านเก่านะยะอยู่อันเตากันเก่านะหลักร้อยล้านเนาะสินะยะ Fidelity นี่กูเตาอยู่ว่ายาเจ้าเจ้าชาจุดอีล้านนะ Ark ยี่สิบเอ็ด Share นี่กูเตาอยู่ว่ายาหนึ่งเก่าล้านรุ่นนอยา Bitwise กูหาเตามัวยาเจ้าแสนสินะยะกูยังมัวเจอกันเก่านะยะสำหรับ Bitcoin บี ที ซี โอ เราชียาลูกลงทุน Invesco Galaxy Bitcoin นั่นก็เตาอยู่ยอชาจุดชาล้านให้ยะอย่างที่อวดเรามั่วยังกันหล่อยอเปล่าปัวเป็เจ้าอีล้านเก่านะยะโอเคกูยังกันหลังเตากันเก่าแล้วนะนี่ปอเตาแต่น้ำมอยอเป๊ปัวยี่จะเจ้าล้านหุ่นนอยอเปล่าปัวเป็เจ้าอีล้านตื้อยอยี่ปัวแต่ล้านเลยนะยะอ๋อนุ่งนอซื้อยะกูยอเอาไว้จงกันเก่าจอ Bitcoin เท่านะ Ok, tan thọ là nó cú giờ cho khâu và cú cho nó phát cho bé nó nó này ạ. Ờ, nếu cú họ mua khâu rong trâu lô crypto cần gạo lý nè. Giờ thì có sẽ là cho họ nói giờ sẽ tàu thì có thể cú ư giờ cho nên nhẹ nhỏ trâu ở lôการเงินสมัยใหม่เนาะเทียอย่าลืมเดี๋ยวชิชอนนอกติดตามกูอยากกูอยากจะไปรออัปเดตข่าวในส่วนนู้แบบ real time เนาะนะอย่าลืมเดี๋ยวทุกนอไปรอชินจีนอซื้อไปมาเลยชินจีดัวหรือจอเสดยอจงกู The Hmong Crypto ชิหามุนงรีอยู่จุดเตาศึกษา Bitcoin.